ในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปปริมาณของฝนในไทยจะเริ่มเพิ่มขึ้นจากสภาวะของอากาศที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางซึ่งเป็นระลอกใหม่จากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมอย่างประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จะทำให้เกิดการปะทะกันของมวลอากาศในบริเวณทางภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและบริเวณทางภาคใต้ตอนบนหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงจะทำให้มีอากาศที่เย็นสบายขึ้นสำหรับบริเวณทางภาคใต้โดยเฉพาะทางภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องมรสุมมีแนวโน้มกำลังแรงขึ้นจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือซุปเปอร์ไต้ฝุ่นพายุหมานยีวันนี้จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณทางประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงนี้ทางประเทศฟิลิปปินส์ถือว่าค่อนข้างโชคร้ายในรอบไม่ถึงเดือนเจอพายุระดับไต้ฝุ่นด้วยกันประมาณหกลูกแล้วซึ่งลูกล่าสุดนี้พายุหมานยีนะครับจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ประมาณช่วงวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ยังคงต้องจับตาเส้นทางกันอย่างต่อเนื่องลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนถึงยี่สิบหกพฤศจิกายนจะเป็นเช่นไรต่อไปและทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับช่องรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ
ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ
เปิดมาช่วงต้นคลิปในช่วงเวลา สิบนาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเฉดสีน้ำตาลนะครับหรือก็คือบริเวณความกดอากาศสูงมวลอากาศเย็นนั่นเองนะครับในวันนี้จะเป็นวันแรกที่จะแผ่เสริมลงมาด้วยกำลังปานกลางมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงวันนี้เป็นวันแรกแน่นอนว่าจากการที่มีมวลอากาศเย็นหรือว่าสภาพอากาศในประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงก็จะส่งผลทำให้ในระยะแรกๆจะเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยเฉพาะทางประเทศไทยตอนบนภาคเหนือตอนล่างทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและก็ทางภาคใต้หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆลดลงหรือว่าจะมีอากาศเย็นเกิดขึ้นนะครับบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานคาดการณ์จะลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนี่เป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับส่วนทางภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลทางภาคตะวันออกอุณหภูมิคาดการณ์จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสเนื่องจากสภาพอากาศในประเทศไทยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก็เช่นเคยครับขอแจ้งเตือนและก็เน้นย้ำกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านช่วงนี้เก็บเกี่ยวแล้วก็ตากข้าวให้ระมัดระวังเรื่องฝนฟ้าคะนองกันให้ดีๆนะครับมีเวลาก็หมั่นเข้ามาอัปเดตสภาพอากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับมรสุมจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่มีกำลังอ่อนนะครับจะเริ่มค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้นท่านผู้ชมสามารถสังเกตได้จากสเกลสีเห็นไหมครับวันนี้จะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับแล้วก็มี เฉดสีเหลืองปนๆมาบ้างในบางพื้นที่นะครับก็คือกระแสของแรงลมเนี่ยจะเริ่มมีพัฒนาตัวขึ้นจะมีกำลังแรงขึ้นจากเล็กน้อยเป็นกำลังแรงปานกลางนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจากหลังวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนก็จะเริ่มมีกำลังเล็กน้อยถึงปานกลางและจะเริ่มมีกำลังแรงถึงแรงมากนะครับก็เรียกได้ว่ากำลังของแรงลมที่มาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำความชื้นจากทางทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทยจะเริ่มค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้นเข้ามาปกคลุมยังประเทศไทยของบ้านเรานั่นเองนะครับแล้วก็รวมถึงทางภาคใต้ลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามันที่มีกำลังอ่อนจะเริ่มทวีกำลังแรงขึ้นขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือกันด้วยความระมัดระวังและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยจากนั้นเรามาเช็คลักษณะสภาพอากาศในแต่ละภาคในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันนะครับบริเวณทางภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นในช่วงเช้านะครับแล้วก็อุณหภูมิเริ่มลดลงหรือว่าเริ่มมีอากาศเย็นเกิดขึ้นแล้วนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับโดยฝนฟ้าคะนองวันนี้นะครับร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทางตอนล่างจังหวัดตากทางเชียงใหม่ตอนล่างลำพูนนะครับทางลำปางตอนล่างสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและทางเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นมาดูทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณทางจังหวัดเลยทางอุดรธานีหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษพอหลังจากที่มีฝนตกเกิดขึ้นนะครับอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงนะครับ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเรียกได้ว่ารอบในรอบนี้นะครับหนาวกันเลยทีเดียวนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีหมอกบางในช่วงเช้าแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีนครสวรรค์ทางอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีทางราชบุรีและทางนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีหมอกบางในช่วงเช้าโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สา สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีหมอกบางๆในช่วงตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นเราจะเคลื่อนไปดูในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางซึ่งเป็นระลอกใหม่จากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมยังประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะแรกๆ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงและก็จะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้ากับลมค่อนข้างแรง และบริเวณทางภาคเหนือกับทางภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงประมาณ สองถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ประกอบกับมรสุมจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็มีกำลังอ่อนจะเริ่มค่อยๆทวีกำลังแรงขึ้นนะครับ เข้ามาปกคลุมยังประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนบนหรือว่าตอนล่างนะครับ ด้วยกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรง ก็จะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ เพิ่มขึ้นจากการหอบอุ้มเอาปริมาณความชื้นจากทางทะเลจีนใต้และก็ทางอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมยังประเทศไทยบ้านเรานั่นเองครับ จากนั้นเรามาติดตามเส้นทางของซูเปอร์พายุไต้ฝุ่นหมานยี่กันนะครับ ล่าสุดในวันนี้นะครับ อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ก็จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางประเทศฟิลิปปินส์ หลังจากนั้นในช่วงวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน จะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ครับ และจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ เข้าใกล้กับบริเวณทางเกาะไหหลำของทางประเทศจีน ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ฟันธงนะครับว่าพายุลูกนี้จะไม่ส่งผลกระทบกับลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทย เอาละครับ หากว่ามีการอัปเดตหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนและก็อัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันในคลิปถัดไปนะครับ หากว่าท่านใดที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ